สวัสดีครับคาวีนะครับเพื่อนพี่ครับนี่ครับคาวีคนทำสวนทุเรียนครับ นี่ครับโรคของทุเรียนครับ เขาจะเน่าแบบนี้แล้วผมเลยเจาะเอาแบบนี้ครับ ดูครับ เจาะกันเลยครับไม่ให้โรคมันไหลเข้าไปทางนี้ครับเนี่ยครับ ดูครับดูผมเจาะครับ กันเลยครับ ลงล่างเลยครับเพื่อนพี่ครับ ดูครับออกดอกแล้วด้วยครับ เสียดายทุเรียนเลยครับ แต่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ นี่ครับเขาเรียกท็อปครับ ไวท็อปเทล่าครับ เอาต้นทุเรียนครับ ดูครับผมเจาะรอบเลยครับเพื่อนดีครับ นี่ครับสกัดไว้เลยครับไม่ให้โรคมันลามครับ สกัดไว้เลยครับดูครับทุเรียนต้นใหญ่ด้วยครับ แล้วก็กำลังมีตาดอกเต็มเลยครับ ดูครับออกแล้วครับ ต้นนี้ครับ ดูครับตาดอกเต็มเลยครับ เพื่อนพี่ครับ นี่ครับดูตาดอกครับ เต็มเลยครับ เสียดายเลยครับ แต่ไม่รู้จะตายหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ผมทำแบบนี้มันมักไม่ค่อยตายเลยครับสกัดไม่ให้โรคมันลามครับ นี่แหละครับ สกัดไม่ให้เชื้อมันลามเลยครับ เพื่อนพี่มือใหม่ครับ นี่ครับทุเรียนครับ เป็นโรคกันเยอะครับปีนี้ครับ ดูแลยากครับ ดูครับทรงพุ่มเบลเลอร์เลยครับ ตอนนี้ถ้าติดลูกมาครับ ได้ประมาณ3หลัวแล้วครับ3หลัว4หลัวแล้วครับ ดูครับ พอสกัดแล้วครับเดี๋ยวยาทาเลยครับ นี่ครับยาทาครับ ดูครับ หลานสาวก็มาด้วยครับ ดูครับ ยาทาเลยครับ นี่ครับ เราทำทุเรียนครับจะเป็นแบบนี้แหละครับ เจอโรคอยู่เรื่อยครับ เทโฟเรียครับก็มีทาครับทาอีกแล้วครับ แล้วต้องทำมันรักษาอย่างนี้แหละครับทุเรียนครับ เขาก็จะไม่ค่อยตายครับแต่ถ้าเราปล่อยครับตายหมดแล้วครับ มันคอยดูแลรักษาอยู่ตลอดแล้วครับ ตัวนี้เข้ามากครับ ป่วยมากครับ ครับเพื่อนพี่ครับได้ดูได้ชมกันแล้วครับ นี่นะเขาเรียกไวท็อปเชล่าครับ คนไหนถ้าชอบคลิปคาวีคนทำสวนทุเรียนครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ